ยากรู้จังมาะไนใต้ฝาแย่ไม่เคยเห็นเอ็มยิงที่น้า,ออาเธอขยักขนาดนี้มาก่อนเลยอะ่ะแล้วหญ่มากด้วยของชั้นแกาดปกติแต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ายสาวคราวนี้เรา่องไม่ดีร้อยอะ่ะ <What? S 1> แต่ว่าแคนดี้ชอ่องไรที่สุดน,นะ uh oh. จริงด้วยแต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะเพราะว่าเธอได้เลยที่สุดมาลองกัน <S <S บอกว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขานาดนี้อ๋อพลัมงมันมาชีวิตอยู่แย่น่าอย่างาแย่เงแาพลังมัน,เป,นเป็นอยู่ในปากหัว <Yeah. S 1> เราะลยนะกินได้แล้วนั <Yeah. S 1> ่นแหละสิ่งที่ฉันกลัวหวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ <Go. S 1> แต่ว่ารชสชาติสุดยอดไปเลยอะ yeah. uh oh. ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆแ้วมันต่อยจมูกฉันด้วยเสร็จจังเลยอะฉันเคยยังมันโผล่มาใช่ะนะแคนดี้กินได้แล้วทำไมละ่ะป้าจะไม่ต่อยฉนะันแน่นอนแต่ยังไงมันก็แน่เขยกแย่เพราเธอพูดถูกจริงๆผมยิ่งอร่อยมากเลยอะนี่เดี๋ยวแล้วัลี่ ขณะที่เขากินลำเล่นกันเถอพอลลี่อย่านอนน่ตื่นสิบอกให้ตื่นไงแคนดี้กินก็เสร็จแล้วทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ในวิธีกินให้เร็วขึ้นเออทำอะไรอ่ะระวังด้วยแบบนี้แหละทีนี้ซื้อกินได้แล้วและกินได้เร็วด้วย อะไรจังสุดยอดไปเลยสาวสาวแล้วฉันยังมีอีกด้วยแล้วปลาล่ะนึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วมันน่าเทียบแย่งแล้วก็เหม็นด้วยเอ้ยอะไรกันเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่เจ็บจังฮะแคนดี้ดันตาตกมัตลกเลยนะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้อ๋อดูเหมือนฉันจะเรียบกินไปหน่อยพราะมันน่าเพียยนกันไป เธอจะอ้วกแล้วแต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆเรียบร้อยน่าคิดขยันฉันทำได้แล้วโอ๊ยเจ็บนะแคนดี้ระวังหน่อยอสิอุ๊ปส์อาล่ะท่างนี้ฉันเปิดฝาบนคนแรกโอเคฉันชอบทวิกส์เหย่เมยอาส่วนฉันก็ชอบจักล็กเหมือนกันแต่ทำเล็กจังเลยอ่ะ โชงไม่ดีเลยอาซัมอมาเอาวดูสิฉันได้แท่งใหญ่ยแบบนี้สิฉันเข oh, really? ้าใจชแลัแท่งใหญ่ oh, <man. S 1> แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะโอเคได้เลยหวังว่าอย่างน้อมันจะอร่อยที่สุดละไปกินได้เมือค่อนข้างลำบ,บากดังนั้นฉันจะใช้แหนบกินมาลองกัน แล้วเลย <Y ay> อะไรมากๆเธอสามารถกินได้อย่างเร็วตาเธอแล้วล่ะอ <Go. S 1> ฉันอยากวางมันนานแล้วเลยล่าระวังด้วยซี่ไม่เล่นเลยนะฉันแค่ยอยากกินกทวีแค่เราที่สุดน,นะมันอะไรกันมันยายฉั oh. นฉันอยากกินให้หมดใน,นครั้งเดียวเลยนี่ระวังด้วยซีตอนนี้เราไม่ช่วยไปทวนแล้ว oh, <man. S 1> ชกลสัสนณะร้าย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะฉันเหนื่อยแล้วมันมีทางเธนต้องกินที่เหลือให้หมดนะฉันจะพยายามฉันจะส่งที่กินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะไม่จริงนะได้ผลล่ะสิ่งแค่ต้องการความช่วยเหลือขอฉันเป็นอะไรไปเนี่ยฮะมันต้องคิดมากนะมันเหมาะกับเธอออกนะตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้วแต่ก่อนอื่นฉันใช้มันแกล้งอะไรล่ะ ว่ามันเหมือนเที่ยวแวมพายไหมฮะเหมือนมากเลยแต่ทำไมเป็นสินตาละ่ะตอนนี้ทุกคนห่อร้อแล้ว,ลวก็ได้เวลากินอร่อยจังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิสอีกไหมเนี่ยต้องเรียนนิ้วเลยละ่ะครั้งนี้อะไรรอเรา,าอยู่นะอะร่อแค่นี้เหรอฉันไม่กินหรอกน้ำและตั้งโมอ ส่วนฉันได้ตังโมรจริงๆแบบเป็นชิ้นนะส่วนฉันได้ตังโมทั้งลูกแต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะั hey, <come> ็ได้พะฉันหิวที่สุดแล้วอร่อยจังเป็นตังโมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน oh, <really? S 1> ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว,รว <Real. S 1> ไม่เสร็จไปเลยเอาเม็ดไ้ที่ไหนดีอ่ oh. ละไหนละ่ะช่วยที oh. อ้ ไม่ทันอ่ะรถเปลืกอกแตงโมไปแล้วอ่ะตอนนี้ฉันกลัวว่าข้างในมีเลือกวาดหลากสีอย่างแย่เลยฮึมเสีงเลือกวาดก็อร่อยมากๆด้วยแต่ว่าเราอะไรอย่ละกินให้หมดไปเลยทีเดียววิชเซด <Yeah! S 1> มนบางอย่างบอกฉันว่าเปลืกอกแตงโมก็อร่อยเหมือนกันและมันก็จริงด้วยฉันมีความสุขมาก ชคดีสุดๆเลยสาว,สาว,สาวฉันรู้สึกดีใจมากอาล่ะซาร่าไ,ไร้วลากินแตงโมแล้วการกินเมงแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะ่ะมันไม่อร่อยเลยนะแต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ทำไมไม่ปลูกแตงโมรจริงๆล่ะคุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดีซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มินก์กเด็นไปทัว่วแล้วนะเอ้ยแปะมันเข้าปากเราด้วยอะละลและเทนนี้<ด>เราต้องใส่มันล้งไปในหลุมแบบนี้แล้วก็กลบไว้จากนั้นก็รดน้ำสิ่งที่ต้องทต่อไปก็คือรออ้าวโอ้อะไรกันเนี่ยมันตอรอม,มากเลย อยากเชื่อว่าเธอทำสําเร็จ <Wow. S 1> ฉันปลกตังโมดได้ทีน,นี้ก็ได้เวลาหันแล้วเยอะได้กินตังโมสดหวานช่ำและแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุมช่มฉ่ำมากเลย <Cool. S 1> อะไรยจังฉันมีความสุขมากซาร่าเธอกินตลกมากเลย <What? S 2> hmm. ฉันเป็นคนเล็ก ไอศครีมหลกระป๋องเลยนี่แคตาเธอหมดนแล้วฉันรู้สึกเวียนหัวทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะไม่นะรู้สึกเหมือนชันกำลังถูกลงโทษเพลิกมันเผ็ดมากเลยนะชิคก์ลันรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำใช่แคตนเธอดอันตรายมากพอเพล็กแต่ไอศครีมเหมอนฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยอด้วยวและฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไป้อีกฉันทำเค้กบนเค้กอีกทีใช้แค่ละออไอศครีมออกมาจากถังมันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้นด้วยไอศครีมพวกนี้ว้าวสูงมากเลย และเห็นหรือมันอร่อยหอบไปเลยตอนนี้ฉันจะลองสักชิน้นเดาวได้เลยมันต้องเยี่ยมมากน,นี่มันเจ๋งมากอย่างนี้ฉันคิดเลยอร่อยเลย<า>เค้บอลที่เรอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหมแน่นอนอยากสิไม่ละ่ะเธอไม่ได้ลองหรอกแต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไมไมื่าทำไมเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรอยอยู่กินสิหวัง<า>ว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ โอ้ยพรชันด้วยโอ้ไม่นะปากของฉันกำลังไหมนี่มันน่ากลัวมากฉันไม่ยอมกินคำตัดไปแน่แน่นี่มันทรมานกันชัดๆอะไรเหรองั้นเธอต้องใจกับวงร้อยแห่งการลงทันมันดูการว่าเธอจะถูกลงทันแบบไหนซาฟิกตาบาสโกมันจะทำให้แก่เธอเผยขึ้นไปอีกมาฉีดลงไปเลยเธอกำลังทำอะไรนะหยุดนะเจ้าสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลยนี่มันสยองสุดๆปากฉันต้องไหมแน่ ไไม่ที่นี่ก็เป็นกระเทอยมฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลยเออท่านเป็คนออกมาจากหูด้วยอ๋อฉันว่าฉันกลังจะบินไปไหนท่าต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะจะเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเองแต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกันไปยังเนสก็แต่งกว่าดองแล้วฉันทำยังไงทำสลัดเหรอใช่แล้วแหละส่วนฉันต้องชอบดินแน่นนอนขอให้ฉันได้แรรลอยๆไม่ยุติธรรมเลยต้องหมุนอีกล่าเถอทุกอย่างยุติธรรมถ้าเธอคิดโกงเธอต้องจับกุมล้อแห่งการลงทันและชกรักฉันอยู่ไหนล่ะฉันรักมันถึงล่าและชกโกแทงส่วนฉันนั้นทำแบบก้าวที่สุดนี่มันอ้วนมากเลยฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ ไม,ม่แต่ไขมันแต่น,นมถั่วลา่เดี่ยวม,มากฉันอยากกินมันตลอดเวลาแล้วฉันจะบีบมันยังเน้นลงไปบนเค้กได้ยังไงมันข้นมากวะเอ้ <What>? oh. awesome ฉันมีความคิดดีๆแล้วนมถั่วลา่ของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน <What? S 1> ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีมเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ Cement heroes, and I should lie. Children, do lệnh, mang hít hoạt động, king. Awesome! Oh, mando dimmer! She liệu long and can. Oh, smith, chuck lại, even now. No! Young, bê luyện. Young, nắng chicken, nắng, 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 ออกมาสิในที่สุดตำหนดูไม่น่ากินเลยมีอะไรแปลกไปกับเค้กของฉันเอ๊เพรามันยังไม่เรียบดีฉันต้องเช็คอีกรอบงั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกิ้งมันเก่ลมายองเนสให้ทั่วฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูกฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยฉันบนโอ้ย อะไรกันมันข้ามายองเนสเหรอเฮ้ยเฮ้ยฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำไปทำเค้กฉันพังหมดเลยนี่เธอหล่อมาใส่มือฉันทำไมจะได้เลิกกวนฉันสักทีช่วยฉันออกไปหน่อยโอ้นูฉันไม่มีเวลามากนะฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้กนี่ไงตอนนี้มันดูเจ๋งมากมันออกมาสมบูรณ์แบบแ้่ฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ยังไง จริงมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหลดูเค้กของฉันก่อนซิมันใหญ่มากยังไม่ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยฉันอยากินบ้างอย่างนนก็ให้ฉันลองบ้างซิเดี๋ยวฉันแบ่งเค้กฉันให้นะตรงเธอเหรอมันดูน่ากินกินแย่ไม่มีทางช็อกโกแลตมาหันนนี้เป็นของฉันคนเดียวอร่อยจังพวาเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะมันอร่อยจนฉันมันยายไม่ถูกเลยคืต้องลองของฉัน <ừ> ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหรอะแั <laughs> ่น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองแค่คนฉันมันสยองม,มาก <Yeah. S 2> แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะว้าวสายไหมเยี่ยมผมว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกันอ uh oh. นี่มันแค่เทนจิวจ๋ว แล้เธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วยมันคงตลกมากเลยที่ได้ดู <Come on. S 1> ส่วนฉันจะกินสายใหม่ของฉันแต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่รกับมันก่อนเพ้ามันทําเป็นเหนดได้ด้วย <c oughs> ไม่ใช่แค่หนวดนะ <c oughs> มันเข่าได้ด้วย <c oughs> ใช่ตอนนี้ฉันคือจรสลาด <c oughs> สายใหม่นี่เจ๋งไปเลย <c oughs> อร่อยสุดๆและที่สำคัญก็สนุกด้วยเห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วยบอกว่าทาไม่ว่านะมันอร่อยมากอร่อยเหรอนี่เอาสายใหม่ของฉันขึ้นมานะฉันไม่อยากให้เธอแต่มันอีกแล้วเอาล่ะฉันตกแต่งเค้กดีกว่าฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้กนี่ดูสิฉันทำสันน่ารักๆกัสายใหม่ได้ด้วยละมีทั้งก็ตายแล้วก็เป็ด มันดูดีมากเมันเค,ค้กของฉันตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้วอ,อร่อยมากอย่างที่คิดเลยเค,คก้กกระเทงก็เจ๋งเหมือนกันแต่ฉันจะกินมันยังไงดีฉันเขาต้องจุดไฟมัง้งแค่นั้นมันออกมาสวยนิแน่เห็นด้วยเค,ค้กออกมาเจ๋งมากตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียนที่ทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก <Wow. S 1> แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน <What? S 1> ตลอดอะไร oh. ดูสิสัญญ,ญาณเตือนไฟไม่ดังเป็นเพราะเธอ ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยงหมดเลยฉันจะทำยังไงดีน้ำโง่ทั้งหมดเป็นเพราะเธอเป็นดีนะที่เคงไม่เสียหายเท่าไหร่ <What? S 1> ฉันต้องพูดแบบเดียวกันไม่ได้แต่มันดูน่า <Awesome. S 1> <c oughs> งนองฉนหอนอักัน ใช่เทนก็สนุกดีแต่เค้กนี่อร่อยสุดเลยมีความสุขจังทุกคนทำจาลี่ในขวดให้หน่อยนะคะอ๋อเดี๋ยวจัดให้จ้ะโอ้ย่าเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะง่ายมากมารูกันว่าฉันมีอะไรบ้างโคลานี่แหละที่เราต้องการดูนะว่าฉันทำอะไรได้จริงใช่ไหมฉันชอบโคลา่แล้วถ้าไม่ใช้มือล่ะโอ้อร่อยจัง อะไรมากๆไม่เไม่นะไม่นะอย่าเลยฉันรู้สึกไม่ดีเลยอเหม็นมากอ <c oughs> ขอโทษค่ะฉันจะแต่งไม่ได้เอาละ่ะได้เวลาใส่ลูกกวาสดสกิเท่ากันแล้ว <c oughs> ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่แน่ <c oughs> โอ้ว้าวฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิ้ลอยู่ด้วย <c oughs> ฉันจะใส่ลงไปเลยยิ่งหวานยิ่งอร่อย ิดฝาแล้วก็เขย่ยโคดกันเอาละ่ะดูสิโอ้ฝาติดพอน้ำเชื่อมละ mm. ให้ตายออกสิเปิดออกมาช่วยด้วยออกมาอีกนิดนึงท mm hmm. ุกอย่างโอเคไหมหลานสาวโอเคค่ะโอ้น้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะ oh. แต่ตอนนี้ก็เปิดโวดได้แล้วใช่เสียได้เล็บจัง S <S ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรักฉันจะทำโค้กาละเจลลี่ด้วยสเปรชช่แข็ง mm hmm. yeah. มาดูกันมันเพอร์เฟกมากเลยเอ้าย่าหลับแล้วเ mm hmm. หรอเรากำลังทำชลลิ่กันนะดูสิไอเด็กหนูมันเจ๋งมาก mm hmm. ย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะย่าจะใช้แจมแยมผลไม้หรือน้ำผึ้งดีนะ mm hmm. ย่าเลือกน้ำผึ้งหลานรักย่ากำลังบินไปแล้ว <c oughs> โอ้ย่าล้อเล่นนะหยุดเล่นและลงมือกันดีกว่า oh. แค่น้ำผึ้งนั้นเหรอ คุณ <You. S 1> ยาคิดว่าหนูหน้อยจะประทับใจงั้นเหรอง <Come on. S 1> ั้นมาดูกันว่าเชฟทําอะไรได้บ้าง <Okay. S 1> ฉันจะใช้โคกอย่างที่หนูน้อยต้องการเชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิ <Yeah. S 1> จากนั้นก็เทคโคล่าล,ลงในกระทะ <c oughs> แล้วก็ใส่เยลลี่มีลงไปด้วย <c oughs> และในการทําเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆโ <c oughs> ชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลย <c oughs> ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากันแล้วก็เทกลับเข้าไปในขวด เอาล่ะให้ลงไปเลยสนุกกว่าเยอะแบบนี้เย่ <Okay. S 1> yeah, จะลรีกกบจะพร้อมแล้วล่ะมันดูน่าอร่อยมากเลยฉันชอบมันนะเกือบเต็มขวดแล้วล่ะจากนั้นก็แช่แข็งได้ <Yeah! S 1> และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉันซุปเปอร์ฟริจแค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะดูสิเห็นไม้สวยงามมาก oh. ว้าวบราโว์ชิฟ <laughs> ง่ายมาก <Hey. S 1> แต่ขอบคุณค่ะ ฉันว่ามันเพอร์เฟกมากเลยฉันเห็นด้วย <Yeah. S 1> คุณย่าอย่าลืมน้ำพึ่งด้วยนะโอ้ใช่ขอบคุณที่เตือนจ้ะมันเกือบจะพร้อมแล้วละ่ะ <All right. S 1> เอ้ยมือของย่าเย็นมากเลย <Yeah. S 1> โอ้ไม่นะเย็นจัง <No. S 1> ทำไงดีย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ่ะต้องเป่ามันแล้วละ่ะ <What? S 1> โอ้มันได้ผลพระเจ้าอวยพร <What? S 1> ย่าไม่เป็นอะไรแล้วเด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้าบ mm hmm. ้าสามอันลืนเลยอ่ะแต่ไม่รู้เธอต้อง,างาจากตังไหนดี โอ้น่ารักจังเลยหนูตัดสนใจแล้วอันนี้แหละเจ้ามี้นยเธออะไรมาให้ฉันนะเดี๋ยวก็รู้กันจะเล่นน้ำพื่อใช่ไหมเสียงเลยมันต้องทั้งหวานแล้วก็อร่อยมากด้วยอืมอืมไม่แล้วอื <c oughs> ใช่แล้วว้าวโคลาที่หนูชอบมีอะไรอยู่ข้างในด้วย<ม>น่าสนใจจังหนูอยากลองแล้วล่ะอ๋บมีบจะเลี้ยวมาได้ยากจัง แต่ว่ามันน่ากินมากมาเลยอร่อยอร่อยแบบพี่หนูชอบเลยนี่มันอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะเชฟ<อ>ยังเหลืออะไรอีกนะ mm hmm. อ้อเจลีนจากพี่สาว <c oughs> โอ้หวนูเห็นแล้วกว่าด้วยสวยจัง <c oughs> น่ากินสุดยอด <Awesome! S 1> นี่คือจเจลีนที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลย แน่นอนพี่สาวชนะค่ะเป็นไปได้ไงเย้ yeah, ขอบคุณนะนั่งสาวเก <c oughs> <c oughs> ่งมากหลานย่ะจานต่อไปก็คือวาฟเฟิลอือโอ้เป็นตัวเลือกที่ดี <c oughs> อะไรเนะี่ยาอออยาก่อยาเข้าใจแล้ว <c oughs> ฉันทำไม่เป็นนะสิมึงลองดูในการทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลเราต้องใช้แป้งไข่แล้วก็เนย <c oughs> จากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็นมด้วยเยี่ยมมากที่เตี๋ยแป้งของย่าอยู่ไหนนะตอนนี้จะแสดงให้ดูวิธีทำนะย่าตีเร็วขนาดนี้เลยจะได้ไม่มีใครแสงหน้าย่าได้โอ้ย่าของจริงเห็นแล้วใช่ไหมว่าย่าทำอะไรได้เย่มากค่ะคุณย่าโอ้ยก็แค่แรงคนแก่นะดีได้เหมือนเซิร์มันง่ายกว่าเราคะ่ะ <Hey. S 1> แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเนื้อยังเนียนกว่าด้วยแต่ฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอนฉันทำวอฟเฟิลหลากสีแหละ <ix Off> ชามนี้จะเป็นเป็นสีแดงส่วนอันนี้เป็นเป็นสีเหลืองสีเขียวแล้วก็น้ำเงินด้วยไม่ต้องพยายามหรอกนะถธอไม่มีโอกาสชนะแน่เดี๋ยวเราก็รู <suppression> ้ก <fin anta> <ots> ันอะไรเนี่ยทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นโอ้พิ่มเงิลาดกันดีกว่าและชัยชนะเป็นของฉันแน่นอนคุณย่าละเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนั่นเนี่ยใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้นขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันฉันเตรียมว a ฟเฟิลของฉันให้พร้อมโอ้ยร้อนจังเลยแต่หอมมาก ฉันจะกินมันสักหน่อยฉันต้านทานมันไม่ได้แนะ่นอนเจ๋งอร่อยจังฉันเก่งจริงจริงนี่มันอร่อยมากเลยล่ะย่ำยำทำให้น้องไม่เฉยล้อทำแบบนั้นไม่ได้นะโอ้ใช่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทำอีกอันละกันงั้นระวังด้วยอย่าก,กินอีกนะดีนะที่ย่าคุมอู่นะหอมอร่อยน่ากินมากชันชนะต้องเป็นของย่าแน่นอน Uh huh. อือฮะเฮ้อยังเร็วเกินไปค่ะวัฟเฟของฉันสวยกวเยอะเลยเธอชอบกันไหมละ่ะเชฟเอาชนะย่าไม่ได้หรอกนะดูสิเฮ <c oughs> ้ยอะไรกันเนี่ยมันบินได้วัฟเฟ่ไม่อร่อยมากเลยฉันขอโทษนะนางสาวแต่ฉันยุดไม่ได้อะ <c oughs> นี่นี่อะไรคะเรากำลัลงชาเลจนกันอยู่นะ โอ้อะไรกันเนี่ยหนูกินไปนิดเดียวเองนะเห็นไหมอยา่าตกันเลยงั้นจะทำอีกกันนะคะ mm hmm. โอ้อะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอให้ตายได้งไงอะฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ย mm hmm. นึก่อออกแล้วฉันมีมะตถุดหนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วยฉันจะทำวัฟเฟอออกมาให้ได้ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือดแล้วก็รอสักครู่เทน้ำลงไปเลย,ยมะหมี่ก็จะพร้อมแล้วเครื่องทำวัลฟ์ฟอจะจัดการให้เหลือเองเย้ yeah. ใส่ลงไปเลยแบบนี้แหละแอ้วจปดเครื่องส่วนที่เหลือฉันจะกินเองอุย้ยมันอร่อยมากเลยหลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ยต่กล้าจริงๆเลยแป้งที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วละ่ะมันยอดเยี่ยมมากฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วนให้เหมือนสายรุ้งเลยและฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วยเยี่ยมมากตกแต่งด้วยสปริงเกิลนี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลย เทพทำออกมาได้สวยจริงๆด้วยแต่ย่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะบัสกินรับินไงละ่ะโรสตอรบรีด้วยใส่ลงไปเลยหลานต้องชอบแน่ทั้งสวยแล้วก็น่ากินตามด้วยไอซิ่งด้วยนะน่าสนใจคุณย่าเก่งจังเลยอ่ะฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ <Okay. S 2> ทุกคนคิดว่ายัางไงกับวัฟเฟิลของฉันละ่ะฉันจะโรยด้วยชีสด้วยนะเอาละ่ะ ใส่ลงไปเลยเยอะๆเชื่อเยอะ,ยะ,ยะเอาละเฮ้ยพั <c oughs> มันเข้าจมูกอะแต่จามแล้วเป็นอะไรไหมเธอเล้กไปหมดแล้วเนี่ยต้องระวังมากกว่านี้นะเออค่ะมันเกิดขึ้นได้นะดูสิน่าสาั่แล้วเดี๋ยวต้องเรียมมือด้วยอร่อยจังมารายาทละอยากลองไหมคะไม,ไม่เป็นไรขอบใจเอาตามใจเราพร้อมแล้วลนะูกสาว Oh. โอ้บะเพาจิกบะมีมันไม่ธรรมดาเลยน่าสนใจจังหนูไม่เคยกินมาก่อนกรอบดีนะแต่ไม่อร่อยเลยอ่ะ <c oughs> แย่มากแบบนี้หนูไม่กิน <c oughs> อะไรนะใส่หลายมากเลย <c oughs> ว้าวบาฟเพาใส่รุง้งย <c oughs> <ๆ>ังเมียงทั้งสวยแล้วก็น่าก,กินด้วย <c oughs> อร่อยมาก <c oughs> หนูชอบนะ <c oughs> อโอ้โหวาร์ลใส่ไอศครีมเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลยแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยน่ากินมากามากสวยจังเลยใช่แล้วป้าเราอ,อย่างไม่น่าเชื่อหนูอยอยากกินมาากวัาน,นี้อีกอคุณย่คุณย่ชนะแล้วยินดีด้วยค่ะ Oh yeah!